โอเค เมื่อวานนี้เกมมี patch ใหญ่ประมาณ สามสิบ กิกได้ ผมก็ไปลองเล่นดูแล้วก็ลองดูว่าไอ้อัปเดตใหม่เนี่ยมันดีแค่ไหนก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะ อย่างแรกที่ชอบเนี่ยก็คือพวกตัวที่ผมเคยทำคลิปจัดอันดับว่าตัวไหนฟาร์มยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนนี้แม่งฟาร์มง่ายขึ้นมากๆจนแบบบางตัวนี่ง่ายจนแบบน่าตกใจเลย อย่างเช่นตัวเกรเนี่ยเผลอแป๊บเดียวผมเก็บชิ้นส่วนได้แบบเยอะมากๆและไม่ได้หมายถึงชิ้นส่วนตัวละครนะ แต่ว่าชิ้นส่วนที่บางอันที่มันต้องไปเปิดวอลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้เขาก็ปรับใหม่ให้เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดวอลแล้ว แต่ยังไงจะมาคุยอย่างแรกก่อนที่ผมชอบนะก็คือ ตอนนี้เขาเพิ่มระบบ matchmaking ในพวกด่าน operation และก็คือด่านที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีด่านนานๆนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆ จากก่อนหน้านี้ถ้าเราจะเล่นไอ้โหมดพวกเนี้ยเราต้องเล่นโซโล่อย่างเดียวนะ โดยมันจะมีข้อแม้อยู่เหมือนกัน เราจะหาห้องได้เฉพาะที่เราไม่ได้ติ๊กไอ้พวก option ที่แบบทำให้ตัวละครเราถึกน้อยลงเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นจะได้ drop ไอ้กุญแจเอ้ยไม่ใช่ drop ไอ้ pattern ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าแฟร์อยู่ ซึ่งมันช่วยคนที่ฟาร์มตัวละครแบบโซโล่ได้ดีมากๆเลย จากเมื่อก่อนผมมาวิ่งพวก quest operation คนเดียวอย่างเงี้ย อย่างหนึ่งที่เจอคือกระสุนแม่งหมดไวมาก แล้วก็มาเล่นคนเดียวอ่ะมันเลยใช้เวลานานนะ พวกศัตรูแม่งฆ่ายากด้วยถ้าเกิดว่าเล่น hard mode แต่ตอนนี้นี่มันไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว คนแม่งก็มีเรื่อยๆนะ รู้สึกว่าห้องมันจะไม่เริ่มจนกว่าเราจะเจอคนเล่นอย่างน้อยหนึ่งคน ก็ถือว่ามีเพื่อนไปด้วยอ่ะ เกาะกันไปอย่างน้อยสองคนนะ ดีกว่าคนเดียวอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนใหม่ใน patch นี้ก็คือ พวกของที่เรา drop ได้จาก vault หรือผมจะเรียกว่ากล่องโลงศพที่มันดูน่ากลัวเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะ drop ได้เฉลี่ยประมาณ หนึ่ง สอง สาม ชิ้น ประมาณนั้นแบบ drop ได้น้อยแบบน่าเกลียดมาก แต่ตอนนี้เขาก็ปรับใหม่เพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่านะ บางอันผมได้เป็นหลักสิบเลย ซึ่งโหมันเยอะจนแบบน่าตกใจอะ่ะ จากที่ผมทดสอบดูไปเปิดแค่ไม่กี่กล่องเองนะ ก็รู้สึกว่าเก็บครบแล้ว แบบพวกตัวเกรพวกตัวเจเบอร์อะไรเงี้ย เจเบอร์นี่ถ้าผมฟาร์มชิ้นส่วนตัวละครมาครบผมก็ค้าไปตัวนี้ได้เลย ซึ่งมันทำให้ฟาร์มไอ้พวกตัวที่เมื่อก่อนมันฟาร์มยาก ตอนนี้แบบโคตรง่ายเลยก็ว่าได้นะ และอีกอย่างหนึ่งที่เขาอัปเดตก็คือเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มไอ้ชิ้นส่วนพวกนี้กับไอ้กล่องโลงศพนี้อีกต่อไปแล้ว เราสามารถไปฟาร์มใน dungeon ได้ ซึ่งมันจะมีศัตรูแบบสุ่ม drop item พวกนี้อยู่ ผมลองไปเล่นดูรู้สึกว่ามันจะ drop แค่ชิ้นหนึ่งประมาณนั้น มันไม่ได้เยอะเท่ากับการเปิดกล่องวอลแต่อย่างน้อยมันก็ดีนะ แล้วก็ผมลองเล่น dungeon บนไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ drop ทีอยู่เหมือนกัน ประมาณเล่นสามรอบเนี่ยอาจจะ drop ได้ประมาณสองรอบ อันนี้แล้วแต่ดวงนะ แต่ว่ามัน drop ได้ทีอยู่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าฟาร์มดีใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ฟาร์มดีเท่าไอ้กล่อง Inquisitive Vault หรือว่าไอ้กล่องโลงศพเนี่ยยังฟาร์มดีที่สุดอยู่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนบอกใน patch note หรือเปล่าผมหาไม่เจอ แต่ไอ้กุญแจที่เอาใช้เปิดกล่องโลงศพเนี่ยมันหาได้ง่ายขึ้น ผมก็ เล่นวน dungeon เดิมอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆก็ได้กุญแจมาเยอะมากๆอย่างที่เห็นอันนี้ ก็สรุปว่าเราได้ loot แบบสองต่อได้เลย สมมติมาฟาร์ม dungeon ใช่ไหมได้ loot เสร็จแล้วก็เอากุญแจที่ได้จาก dungeon เนี่ยไปเปิดกล่อง vault ต่อ ถือว่าอัปเดตนี้แม่งช่วยชีวิตคนเล่นสายฟรีได้ดีมากๆเลย และอันนี้น่าสนใจนะก็คือทีมงานเขาทิ้งข้อความเอาไว้จากการที่เขา buff ให้เราหา loot ในกล่องโลงศพได้ดีขึ้นเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวลอง buff ให้นะ แล้วในอนาคตมาดูกันว่า buff นี้มันมันดีเกินไปไหมหรือว่าอะไรยังไง สรุปง่ายๆว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะโดน nerf ได้นะ โดยเขาให้เหตุผลว่าที่เขา buff เนี่ยก็เพราะว่าอยากให้คนเล่นมีความสุขประมาณนั้น อืม ถ้าถามว่ามีความสุขไหม ก็มีดีอยู่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้กว่าจะฟาร์มไอ้พวกตู้เอ่อกล่องโลงศพได้อะไรเงี้ยแม่งโคตรนานแล้วก็โคตรทรมานเลยแบบไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สนุกอยู่ แต่ว่ามันช่วยทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นอะไรก็ถือว่าดีกว่าเดิมมาแล้วกัน แล้วก็อันนี้ผมเห็นน่าสนใจดีตอนที่ผมอ่าน patch note นี้อยู่ เขาก็บอกว่ามีการ fix bug หนึ่งที่ผมอ่านแล้วก็น่ากลัวใช้ได้นะ ก็คือเป็น bug ที่ pattern หนึ่งหนึ่งแปด มันจะไม่ drop เว้ย หมายความว่าไอ้คนที่แบบบางคนฟาร์มอันนี้เป็นร้อยรอบอะไรเงี้ย ก็สงสัยทำไมไม่ drop สักที ซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่ามันเป็น bug มาก่อน มันจะมีอันอื่นอีกปะวะที่มี bug นี้อยู่แบบใครฟาร์มอันไหนเป็น สิบ สิบรอบแล้วยังไม่ได้นี่ก็น่าจะสงสัยไปก่อนเลยว่าอาจจะเป็น bug ได้นะ หรือไม่ก็ดวงซวยเอง หรือเหตุผลหนึ่งก็คือทีมงาน Nexon เขาจงใจแกล้งใส่ bug นี้เข้าไป เราจะได้ drop ของไม่ได้ แล้วก็จะได้ยอมแพ้แล้วก็เติมเงินเกมนี้ซะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมเห็นว่าน่าสนใจก็คือทีมงานเขาจะไม่ nerf ตัวเกรที่ตอนนี้มี skill ทำให้กระสุนไม่จำกัดอยู่ ซึ่งผมว่าเข้าใจได้แหละ แต่สิ่งที่ผมเข้าใจนั่นก็คือตอนนี้เขาขายแพ็ค Ultimate Grey อยู่ในร้านค้าไง ไอ้พวกตัวพวกนั้นน่ะ Ultimate Bunny Grey หรืออะไรก็แล้วแต่เราเราไปดูชื่อเอาเองเลย มันไม่มีทาง nerf ได้นะ เพราะว่าถ้า nerf แล้วมันจะมีใครซื้อวะ ยังไงก็มีประมาณนี้นะคลิปนี้ผมชอบที่เกมเขาอัปเดตแบบ real time ดี แล้วยังไงคลิปหน้าก็มาไว้เจอกันใหม่